หยอดครั้งแรกของฤดูกาลต้นปีนี้ครับ เป็นผานจานสี่กระทู้ กระทู้อิสระ ถังปุ๋ยเลดครับ ตัวนี้เพิ่งลองใช้เป็นครั้งที่สอง เมื่อวานนี้ลงพื้นครั้งแรก ถือว่าโอเคดีนะครับ การ หยอดเมล็ดพันธุ์ ไม่ลึกเกินไปครับ